안녕하세요 สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูไวยากรณ์กันนะครับอ่าแต่วันนี้จะเป็นไวยากรณ์อะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับ อ่ามาดูประโยคสนอ่าประโยคนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ 대학원 공부하기는นะครับ 대학원 공부하기는 처음에 힘들었는데 이제는 조금 편해졌어요. 대학원นะครับ 대학원 ก็คือปริญญาโทนะครับปริญญาโทนะครับอ่าก็คือการเรียนปริญญาโทในครั้งแรกอ่าในครั้งแรกนั้นค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ อี เจ ตอนนี้ใช่ไหมครับ 조금 편해졌어요 นะครับ ก็คืออ่ามันได้ ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็คือ อ่ารู้สึกสบายขึ้นเล็กน้อยนะครับ รู้สึกสบายขึ้นเล็กน้อยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูการใช้ การที่กริยาครับมีการเปลี่ยนแปลงครับคำ หมายถึงลักษณะครับลักษณะของอะไรสักอย่างหนึ่งครับมีการเปลี่ยนแปลงครับ อย่างเช่น นันชินฮาดาหุ่นดีใช่ไหมครับ เปลี่ยนกลายเป็นตุงตุงฮาดาอ้วนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ครับ สมมุติว่า เราบอกว่าเปลี่ยนเป็นอ้วนขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็นตุ้งตุ้งแฮจีดานะครับ ตุ้งตุ้งแฮจีดานะครับ หรือว่า 돈이 있다 มีเงินครับ แต่ตอนนี้ 돈이 없다 ไม่มีเงินครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 돈이 없어지다 นะครับ 돈이 없어지다 ไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงินนะครับอ่าเรามาดูประโยคตัวอย่างก่อนนะครับ การใช้ อาจีดา แล้วก็อจีดานะครับ มาดู A นะครับ อากิราชิ 회사 생활에 익숙해졌어요 นะครับ ก็เขาถามครับว่าอากิระนะครับ ชีวิตใน การทำงานบริษัทเนี่ยชีวิตบริษัท มันชินหรือยังนะครับ 익숙하다 แปลว่าชินนะครับ มันชินหรือยัง แล้วก็อากิระก็ตอบว่า 네 처음에는 힘들었는데 이제 조금 편해졌어요 นะครับ ก็ครับ ครั้งแรกมันก็ลำบากนะครับ ครั้งแรกมันก็ลำบาก แต่ตอนเนี้ย รู้สึกว่ามันสบายขึ้นแล้วนะครับ หรือว่าในประโยคต่อไปครับ 과일 값이 많이 비싸졌어요 นะครับ 과일 값이 많이 비싸졌어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ อ่า 과일 นะครับ 과일 ก็คือผลไม้ใช่ไหมครับ 과일 값 นะครับ 값 คือราคานะครับ 많이 มากนะครับ 비싸다 แปลว่าแพงนะครับ 비싸졌어요 นะครับ ก็คือราคาผลไม้มันแพงขึ้นนะครับ หรือว่าประโยคต่อไปครับ 한국 생활 นะครับ 한국 생활 นะครับ ก็คือการใช้ชีวิตที่เกาหลีนะครับ 한국 생활에 익숙하다 นะครับ 익숙하다 แปลว่าชินนะครับ 한국 한국 생활에 익숙해 졌어요นะครับ 해졌어요นะครับก็คือ การชินกับการใช้ชีวิตที่เกาหลีนะครับชินการใช้ชีวิตที่เกาหลีนะครับหรือว่า 날씨가นะครับ 날씨가 점점 점점นะครับแล้วค่อยๆนะครับ 더워 져อ่า 더워지네요นะครับ 날씨가 더워지네요นะครับก็คืออะไรครับ อากาศค่อยๆร้อนขึ้นนะครับอากาศค่อยๆร้อนขึ้นนะครับอันนี้นะครับจากที่ประโยคตัวอย่างที่เราเห็นครับเราจะเห็นว่า อย่างเช่น 날씨가 더워졌อ่า 더워지네요นะครับ 날씨가 더워지네요นะครับแสดงว่าก่อนหน้านั้นครับอากาศมันไม่ได้ ร้อนใช่ไหมครับแต่ว่ามันเปลี่ยนมาเป็นร้อนก็คือเปลี่ยนลักษณะไปนะครับเพราะฉะนั้นครับ อา จีดาแล้วก็อจีดานะครับเราจะใช้กับการที่ อะไรสักอย่างหนึ่งครับมีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับวิธีการใช้เลยนะครับเราก็จะใช้กับตัว ฮยองยงซานะครับใช้กับฮยองยงซาเป็นหลักนะครับหรือว่ากริยาที่ใช้บอกสภาพบอกความรู้สึกนะครับอย่างเช่น ออปตานะครับออปตาก็จะกลายเป็นออปซอจีดานะครับ แกดานะครับ แกดานะครับก็จะกลายเป็น แกจีดานะครับช็อกตานะครับก็จะกลายเป็นช็อกอจีดานะครับชิลทานะครับก็จะกลายเป็นชิโรจีดานะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่ากลุ่มคำศัพท์เหล่านี้ครับอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่ โอ อาร์ นะครับเราก็จะใช้คู่กับ อจีดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มของ O หรือ R นะครับก็จะเป็นอย่างเช่นพิซซ่าดานะครับก็เป็นพิซซ่าจีดา ซาดานะครับก็เป็นซาจีดานะครับชักตาก็จะเป็นอะไรครับ ชักกาจีดานะครับชดท่านะครับจะเป็น ชัวจีดานะครับ ถ้ากลุ่มของฮาดานะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ โชยงแฮจีดาเห็นไหมครับ ฮาดาก็จะเปลี่ยนเป็นแฮจีดานะครับชินฮาดานะครับก็จะกลายเป็นชินแฮจีดานะครับอีซังฮาดาก็จะกลายเป็นอีซังแฮจีดานะครับตาตึทาดานะครับก็จะกลายเป็นตาตึแทจีดานะครับเพราะฉะนั้นครับผม การใช้ อาร์ โอ จีดานะครับมันก็หมายถึงการที่ของบางอย่างครับมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับของบางอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับก็จะประกอบด้วยสามกลุ่มนะครับก็คือ อ จีดานะครับ อ จีดานะครับแล้วก็อะไรครับ อา อา จีดานะครับ สุดท้ายครับก็จะเป็นอะไรครับ เฮจี ดานะครับ เฮจีดาสามกลุ่มนี้นะครับโดยที่ถ้าเป็นอ นะครับก็ไม่ใช่อะไรครับอนะครับก็ไม่ใช่ อ่า โอ O กับ R ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น อาจีดา นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของกริยาที่ตัดดาทิ้งแล้วเหลือสระ O หรือว่าสระ R ใช่ไหมครับ ถ้า 해지다 นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของ ฮาดาทั้งหมดนะครับ กลุ่มของฮาดาทั้งหมดนะครับ เราลองมาดูนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนคำเหล่านี้นะครับ ให้กลายเป็น อา อ 해지다 นะครับ อย่างเช่นคำแรกครับผม คำแรกนะครับ ชัตตาใช่ไหมครับ ชัตตา ตัดดาทิ้งครับ เหลือฉักใช่ไหมครับ เหลือแค่ฉักนะครับ ใช้คู่กับอะไรดี ใช่ครับผม ใช้คู่กับ อาจีดา นะครับ กลายเป็นอะไรครับ ชากาจีดาใช่ไหมครับ ชากาจีดา นะครับ อย่างเช่นอะไรครับ อ่า ชักตาแปลว่าอะไรครับ ชักตาแปลว่าเล็กใช่ไหมครับ เล็กนะครับ อย่างเช่น อี โอชินะครับ อีโอชิ ชากา จอ ซอยนะครับ อีโอชิ ชากาจอซอยนะครับ อีโอชิ ชากาจอซอยนะครับ ก็คืออะไรครับ เสื้อตัวนี้มันเล็กลงนะครับ เสื้อตัวนี้มันเล็กลง แสดงว่าก่อนหน้านั้นครับ เสื้อไม่ได้เล็กใช่ไหมครับ แต่พออยู่ๆไปครับ สภาพมันเปลี่ยนไปครับ กลายเป็นเล็กลงนะครับ หรือว่า อ่า พี ซาดา เมื่อกี้ครับ พีซาดาคือแพแพงใช่ไหมครับ พีซาดาคือแพงนะครับ ก็จะเหลือแค่พีซานะครับ ใช้คู่กับ อาจีดา เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ พีซา จีดา ทำไมถึงกลายเป็นพีซาจีดา เพราะว่าอะไรครับ มันไม่มีตัวสะกดใช่ไหม มันไม่มีตัวสะกด เราก็สามารถเอาจีดาเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ควา อิลี พิซา จอด ซอยนะครับ ควาอิลี พิซาจอดซอยนะครับ ก็คือผลไม้มันแพงขึ้นนะครับ ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เมื่อก่อนผลไม้อาจจะยังไม่แพงครับ แต่ถ้าเราพูดว่าควาอิลี พิซาจอดซอยแสดงว่าผลไม้ครับมันราคาแพงขึ้น ผลไม้มันราคาแพงขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ถ้าเป็น คำว่า เอ่อ เย ปืดาครับผม เยปืดาแปลว่าสวยใช่ไหมครับ เยปืดานะครับ แปลว่าสวยนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เย ปือใช่ไหมครับ ใช้คู่กับ อจีดาใช่ไหมครับ อ เพราะว่าไม่อยู่ในกลุ่มของ โอ อาร์ นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ อ่า กลายเป็น เยปอนะครับ เยปอจีดานะครับ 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 อย่างเช่น คือ ยอจานึน เยปอ นะครับ คือยอจานึน เยปอ จอ ซอยนะครับ คือยอจานึนเยปอจซอยนะครับผู้หญิงคนนั้นสวยขึ้นนะครับผู้หญิงคนนั้นสวยขึ้นแสดงว่าเมื่อก่อนนะครับเขาไม่สวยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ครับเขาสวยขึ้นนะครับ สวยมากกว่าเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพ มีความเปลี่ยนแปลงของลักษณะนะครับอ่าหรือว่าอันต่อไปนะครับ ถ้าเป็น อ่า คำว่า เอาเป็นอ่า 친절하다นะครับ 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 ก็คืออะไรครับ อ่า 친절하다ก็คือจิตใจดีใช่ไหมครับ จิตใจดีก็จะกลายเป็นอะไรครับ 친절นะครับ อ่า 친절하다เราก็ใช้คู่กับอะไรไปเลยครับ 해지다ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 친절해지다นะครับ อย่างเช่น สมมุตินะครับ คิมซอนแซง นิมีนะครับ 친절해졌어요นะครับคิมซอนแซงนิมี 친절해졌어요นะครับ ก็คืออะไรครับ ครูคิมนะครับ ใจดีขึ้นนะครับครูคิมใจดีขึ้นแสดงว่าก่อนหน้านั้นครูคิมไม่ได้เป็นคนที่ใจดีขนาดนี้ครับ สมมุตินะฮะก็มันมีการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยบอกว่าครูคิมใจดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการใช้ อจีดา อาจีดา แล้วก็เฮจีดานะครับ เมื่อ สิ่งของนั้นๆครับ มีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเช่น ประโยคแต่ละประโยคครับ ถ้า อ่าเราไปเที่ยวครับ ถ้าเราไปเที่ยวของใครของมันครับ ก็อาจจะไม่ได้สนิทกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า 같이 여행하면 친해져요 같이 여행하면 친해져요นะครับ ถ้าเกิดเราเที่ยวด้วยกันครับ เราก็จะเปลี่ยนกลายเป็นอะไรครับ 친하다แปลว่าสนิทใช่ไหมเปลี่ยนเป็นสนิทมากขึ้นนะครับ สนิทกันมากขึ้นนะครับ หรือว่า รูปด้านล่างครับเฮ้ยเราออกกำลังกายครับ เราออกกำลังกาย ถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆ ออกกำลังกายเยอะๆหุ่นเราก็จะดี สุขภาพเราก็จะดีใช่ไหมครับ ก็คือ 많이 운동하면 많이 운동하면ถ้าออกกำลังกายเยอะๆนะครับ 몸이 좋아져요 몸이 좋아져요นะครับ ก็คือหุ่นก็จะดีขึ้นนะครับ หุ่นก็จะดีขึ้นนะครับ หรือว่าตัวนี้ครับ ถ้าเรากินขนมเยอะๆครับ กินขนมเยอะๆ เราจะเปลี่ยนกลายเป็นอะไรครับ ใช่ครับผมเราก็จะอ้วนขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเราอ้วนขึ้นก็จะบอกว่าอะไรครับ 많이 먹으면 많이 먹으면 ถ้ากินเยอะๆครับ 뚱뚱해졌어요 หรือว่า 뚱뚱해져요 นะครับ ก็คือจะอ้วนขึ้นครับ ถ้าเรากินเยอะๆนะครับ เราก็จะอ้วนขึ้นนะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ อา อ จี ดา นะครับ อา อ 해지다 นะครับ ในการที่เราจะอธิบายครับ สภาพของสิ่งของหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิมนะครับ อย่างเช่น 뚱뚱해지다 นะครับ 뚱뚱해져요 นะครับ ก็คืออ้วนขึ้นนะครับ แสดงว่าก่อนหน้านั้นเราไม่ได้อ้วนใช่ไหมแต่ว่าพอเราอาจจะกินหรือว่าทำอะไรครับ แล้วเราก็อ้วนขึ้นแบบนี้ครับ 뚱뚱해져요 นะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ 오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณครับ.